กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
โอ้โอ้ โอ้
อาจารย์เจ้าค่ะ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเจ้าค่ะ ก็ หนินรู้สึกว่าเวลาที่อยู่ในคอร์สเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมื้อเดียว อาบน้ำเย็น ตื่นตีสามอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ปฏิบัติทั้งวันอย่างเงี้ย มันไม่มีปัญหา มันอย่างปฏิบัติทั้งวันเราก็มีความพอใจที่จะปฏิบัติด้วย มีความชอบใจด้วยอย่างนั้นเจ้าค่ะ แต่ว่าพอกลับมาแล้วเนี่ย มันมีเหตุกระทบเยอะนะเจ้าค่ะไอ้มื้อเดียวมันก็ทำลำบากมากเจ้าค่ะ ก็ อาบน้ำเย็นเนี่ย ใจมันก็ไม่ยอมเลยเจ้าค่ะบางทีแบบ เปิดน้ำเย็นลองดูอย่างเงี้ย ไปได้แป๊บนึงอ่ะมันเห็นทุกข์มันแบบมันไม่ไหวอะอย่างเงี้ยใจมันไม่ยอมเจ้าค่ะ แล้วก็ อย่างเรื่องการปฏิบัติ ก็ในรูปแบบนะเจ้าค่ะ พอมันได้2 ชั่วโมงครบอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไม่อยากมันมีความเบื่อเอ๊ะไอความชอบใจที่มันปฏิบัติทั้งวันตอนเราอยู่ในคอร์สมันไปไหนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เห็นว่าตอนเราอยู่บ้านอนัตตามันทำงานเยอะมาก แต่ว่าหนินก็สงสัยว่าตอนอยู่ในคอร์สอะอะไรมันทำงานเจ้าค่ะมันถึงอยู่ได้มันถึงมีความสุขที่จะปฏิบัติมันถึงไม่มีปัญหา กับการกับกฎระเบียบต่างๆในคอร์สอย่างนี้เจ้าค่ะ อะไรมันทำงานเจ้าค่ะตอนที่ <laughs> อยู่ในคอร์ส ก็จะอาจจะได้น้อมมาใช้ ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่าอย่างนี้เจ้าค่ะพระอาจารย์กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
แล้วตอนไปคอร์สมีคนบังคับไหม
ก็ไม่มีนะเจ้าค่ะแต่ว่ามันเป็นแบบว่ามันเหมือนแบบว่าอ่ะเราไปที่นี่คอร์สนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยคอร์สนี้ไปที่นี่คอร์สนี้ต้องตื่นกี่โมงวัดนี้ต้องตื่นกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ตามปกติอย่างนี้เจ้าค่ะมันแบบ
เพราะ
มันไม่มีความทุกข์ด้วยเจ้าค่ะ
ฉันทะ <laughs> เรามีฉันทะ อีกอย่างหนึ่ง มันเขาเรียกว่า แบบเขาไปดูคอนเสิร์ตอะ <laughs> มันอินอะ <laughs> มันอินอะ <laughs> เออมี อารมณ์ร่วมประมาณนี้อารมณ์มันร่วมประมาณนี้มีฉันทะอารมณ์ร่วมพอมีนักปฏิบัติ มีครูอาจารย์ มีกรอบมีกฎระเบียบ ฉันก็รู้สึก มีอารมณ์ร่วมพอกลับมาบ้านแล้วสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนเดิมอารมณ์ร่วมมันก็หายไป เออ ใช่ไหมล่ะ อ่า
<laughs> โอ้อย่างนี้
เออ
<laughs> อย่างนี้ยากเลย <laughs> อย่างนี้กว่าจะ
ที่จริงอ่ะ
<laughs>
เราภาวนาแบบเราเป็นนั่นแหละ มันขี้เกียจก็ภาวนาแบบขี้เกียจนั่นแหละ ดูความขี้เกียจ แต่อย่าทิ้งภาวะปัจจุบันอย่าทิ้งภาวะ เห็นตัวเอง เห็นอารมณ์ขี้เกียจมันทำงานแต่เราไม่ได้ทิ้งภาวนาคือไม่ได้ทิ้งภาวะปัจจุบันยังเห็นกายมันเคลื่อนอยู่ เห็นกายมันเคลื่อนอยู่เห็นกายมันเคลื่อนอยู่มันก็ไม่ได้จมไปกับอารมณ์ขี้เกียจเต็มร้อย บางทีอาตมาก็เบื่อภาวนาอะไรสมัยแต่ก่อนอ่ะอาตมาก็นอน ภาวนาแบบขี้เกียจนะนอนแต่มันมีภาวะหนึ่งที่มันไม่ทิ้งคือภาวะผู้รู้ธาตุรู้ที่มันเห็นตัวเองอยู่แล้วก็เห็นความขี้เกียจอยู่ มันก็เลยเดินข้างในมันเดินอยู่เราไม่ได้ลุกขึ้นไปเดินจงกรม แต่เราเดินอยู่ข้างในเห็นภาวะรูปมันทำ มันยังมีการหายใจอยู่มีการกระพริบตาอยู่มีเคลื่อนอยู่เห็นนามมันทำเห็นภาวะมันสร้างความขี้เกียจมา มันก็ได้เห็น สัจจะ เห็นว่า ขี้เกียจเนี่ย เราก็ไม่เคยสั่งมัน มันก็เกิดขึ้นมาเองอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่เรา มันจะเห็นภาวะ ขี้เกียจก็ไม่ใช่เรา ภาวะเคลื่อนไหวภาวะลมก็ไม่ใช่เรา เราได้เหมือนภาวะธาตุรู้ตัวเนี้ย มันไม่ใช่ภาวะผู้รู้ตัวนี้ ไม่ใช่จิตตัวนี้อาการต่างๆไม่ใช่จิตตัวเดียวจิตเห็นบ่อยๆจิตเขาจะตื่น เขาจะไม่หลงไปกับความขี้เกียจเขาจะเริ่มเห็นความจริง เขาจะภาวนาแบบไร้รูปแบบ เอาแค่เฉพาะหน้า ไม่ได้บังคับ มันอยากอาบน้ำร้อนน้ำเย็นก็ดูมันนั่นแหละอยู่ภาวะที่มันทำงานอยู่ข้างในไม่ได้ไปบล็อกว่ามึงต้องอาบน้ำ เย็นนะหรืออาบน้ำร้อนนะแต่ว่าอาบน้ำเย็นมันมีภาวะอะไรเกิดขึ้นอาบน้ำร้อนมีภาวะอะไรเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ใครเป็นคนสั่ง คุณหลิงเป็นคนสั่งหรือว่าอารมณ์มันทำงานเพราะมีเหตุปัจจัยคือมีผัสสะและมีความพอใจไม่พอใจฉันพอใจงี้ฉันไม่พอใจงี้เห็นภาวะพวกนี้มันทำงานอยู่แล้วมันเห็นว่าภาวะพวกนี้มันไม่ใช่ตัวใจตัวนี้ ตัวใจนี่คือไปเห็น ภาวะที่มันทำงานอยู่ จะมีคำพูดที่ว่า สิ่งที่ถูกรู้และภาวะรู้ เราก็มาอยู่กับภาวะรู้ พอเข้าใจไหม อยู่กับภาวะรู้แล้วก็เห็นสิ่งที่ถูกรู้คืออาการต่างๆสิ่งที่ถูกรู้จิตก็เริ่มออกมาจากอาการต่างๆเดี๋ยวภาวะ ภาวนาจะเริ่มเป็นปกติ เข้าคอร์สหรืออยู่บ้าน มันจะเป็นเหมือนกันเพราะมันไม่ได้เอาข้างนอก มันภาวะภาวนามันอยู่ข้างในคือเพราะตื่นรู้ตื่นรู้อาการตื่นรู้อาการต่างๆนี่คือภาวะเดินภาวนาจริงๆ พอเข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะพระอาจารย์ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
คำถามถัดไปค่ะ มีคำถามอยู่จาก ไลฟ์ค่ะ พระอาจารย์ถามว่า สอบถามว่าโสดาปัตติมรรคจะมีจิตในภาวะว่างบ่อยแค่ไหนในแต่ละวันเจ้าค่ะ
ว่างนะว่างยังไง ว่างแบบสุญญากาศเลย ว่าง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 เนี่ยอาตมา แต่ละคนว่างแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนี่ย ว่างในที่นี้อาตมาเห็นนะ เห็นว่างอ่ะ มันกินข้าวอิ่มเนี่ย มันทำงานเสร็จเนี่ย มันว่างอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่างแบบอากาศนะ สมมติเราทำงานอะไรสักอย่าง แล้วมันเสร็จงานนั่นอ่ะคือว่างของอาตมา ไม่รู้ว่างของคนที่ถามว่างยังไง
ท่านถามอารมณ์ภาวนาของโสดาปัตติมรรคเจ้าค่ะ ว่าจะมีจิตในภาวะว่างบ่อยแค่ไหนในแต่ละวันเจ้าค่ะ
ว่างจากการยึดของอารมณ์หรือว่าว่างจากตัวอารมณ์มันคนละอย่างกันถ้าว่างจากการถ้ามันไปเห็นความจริงแล้ว ที่มันว่างๆคือมันไม่ได้ยึดเต็ม เหมือนกับอาตมาเคยพูดอยู่ว่า มันรู้อะ กายใจนี่ไม่ใช่เราแล้ว เหมือนกับคนที่เขาขายรถขายบ้านไปเนี่ย ขายรถไปแล้วเนี่ย รถที่ไม่ใช่ของเราแล้ว แต่ลึกๆ ลึกๆมันยังรู้สึกว่าเออรถเราเนี่ยแต่มันก็รู้ว่าอันนี้ไม่ใช่รถเราเขามันขายไปแล้ว รถนี่อย่าไปเฉี่ยวไปชนมันก็ไม่ได้ทุกข์กับรถนี่นะแต่ลึกๆมันมีความรู้สึกว่าอันนี้รถเราอยู่ มันจะเป็นประมาณนี้ว่างประมาณนี้ ไม่ได้ว่างแบบสุญญากาศ ว่างจากการยึดหมาย ไม่ได้ยึดหมายเต็มที่ ไม่รู้เขาจะเข้าใจกับอาตมาหรือเปล่านะ ว่างอาตมาว่างอย่างนี้ ว่าถ้าว่างจากอารมณ์คือว่ามันปล่อยอารมณ์ได้เร็วขึ้น มันเพราะทำไมมันปล่อยเพราะมันรู้จักอารมณ์เป็นอารมณ์ ว่างในตัวนี้อีกที่หนึ่งคือว่า พอเห็นปุ๊บพอเห็นปุ๊บเขาละ เขาไม่ได้ถูกลากไปเหมือนแต่ก่อนเขาเกิดภาวะว่างว่างจากการไปยึดถืออารมณ์หรือความคิดหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือนิวรณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะความฟุ้งซ่านความรำคาญอ่ะพอมันเกิดขึ้นปุ๊บ พอจิตเขาไปเห็นเขารู้จัก อารมณ์จิตเขารู้จักอารมณ์จิตเขาเริ่มต้นเขารู้จักอารมณ์ เขาไม่ได้ปฏิเสธ เขาไม่ได้ไปอะไรเพียงแต่มันมีภาวะที่จิตมันปล่อยได้เร็วมันก็ว่างว่างจากการไปยึดหมายในอารมณ์ต่างๆว่างจากการยึดทุกข์ตัวนั้นเข้ามาเป็นจริงเป็นจังประมาณนี้ ที่อาตมาเข้าใจนะ
เจ้าค่ะพระอาจารย์ เห็น
เออ
โยมเขาก็กราบขอบพระคุณมาเจ้าค่ะคำถามถัดไปจาก
เออ
YouTube Live นะคะ ขอช่วงนี้โยมจะตามดูจิตดูใจเป็นพิเศษ เรื่องอารมณ์ที่เข้ามากระทบ เห็นตัวเองเบื่อ ไม่เข้าใจ ทำไมคนรอบข้างถึงได้มีอารมณ์แปรปรวน รุนแรงไม่มีสติระงับอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเอง จนตัวเองก็ตอบโต้กับอารมณ์ที่เขากระแทกเข้ามาประมาณว่า คุณขึ้นได้คนเดียวหรือไงแล้วโยมก็ห่อเหี่ยวต่อเนื่อง เมื่อได้เจอหน้าเขา โยมก็คุยกับตัวเองเห็นสังขารเห็นความคิดเข้ามา บางครั้งก็แอบมีมานะว่าเรามีสติที่ดีกว่าเขา ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าเขาคำถามก็คือ โยมจะทำอย่างไร เมื่อมีการกระแทกกลับมาแบบนี้ อีกอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าเราต้องยอมรับผิดเท่านั้น ไหมเจ้าคะ จบคำถามเจ้าค่ะ
งงงงเหมือนกันเลย <laughs> ติดดีหรือเปล่า <laughs> ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาเคยเป็นนะ ภาวนาเดินอยู่กรมอยู่แท้ๆเดียวกติคนนั้นติคนนี้อาตมาเริ่มเฉลียวใจตัวเองเอ้า ทำไมกูภาวนาอยู่ทำไมจิตกูไม่เป็นกุศลวะ <laughs> เราจะให้เขาเป็นแบบเราอ่ะ เราก็เป็นเราเขาก็เป็นเขา เด็กก็เป็นเด็ก เด็กมันรู้เรื่องของเด็กๆนั่นแหละเด็กมันจะไม่รู้เรื่องอะไรกับเราล่ะถ้าเขาเป็นเด็กอยู่ ถ้าเขาไม่ได้ภาวนาเขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เขาก็ทำวิสัยแบบของเขาแบบคนโลกโลกทั่วไปไอ้เราสิ ถ้าเราเป็นว่าเราเป็นผู้ภาวนาเราเป็นผู้มีสติมีปัญญา น่าอายนะ <laughs> เราไปอันนี้กับเขาอ่ะ ใช่ไหมล่ะ กรรมของเขาอย่ามากรรมเอามาเป็นของเราดิ นะ เรามีหน้าที่ ภาวนาภาวนาคือการพัฒนามีหน้าที่พัฒนาจิตใจของตัวเอง ไม่มีหน้าที่เอาผิดเอาถูกให้ใครเราพัฒนาจิตใจของเราเองกระทบแล้วกลับกระทบแล้วกลับ ไม่ได้ว่า อันนี้หรอก กระทบแล้วปุ๊บเรากลับก่อนอย่าเพิ่งไหลไปกับอารมณ์กลับมาดูตัวเองก่อนกลับมาตั้งหลักกับฐานก่อน แล้วใช้สติใช้ปัญญาคอยจัดการ ถ้าเราไม่กลับ มันจะไม่ใช้สติใช้ปัญญามันจะใช้แต่อารมณ์ ซึ่งอารมณ์ปุถุชน ฉัน ต้องชนะ ฉัน ต้องถูก เธอต้องผิด ฉันดีเธอไม่ดี มันก็เลย เกิด เรื่องเกิดราวขึ้นมาต่างๆนานา ถ้าเรารู้จัก ฐานที่ตั้งของจิตเขาฝึกดีๆฝึกดีๆกระทบปุ๊บอะ ถ้าจิตเขาคุ้นเคยกับการกลับ เขากลับเขาเอง ถ้าเราพาเขากลับบ่อยๆกลับบ่อยๆจนจิตเขาได้นิสัย พอกระทบปุ๊บเขากลับปุ๊บเขากลับแล้วจิตตัวเนี้ยมันจะมีปัญญาคอย จัดการ เพราะว่าทุกข์ของตัวเองเองแหละมันจะรู้ของมันเองแหละถ้ามันถึงจุดหนึ่งมันจะรู้ว่าคนทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไรถ้าเขาไม่อยู่ในฐานะที่เราจะเตือนเราจะบอก เราก็วางซะยอมแพ้ซะอ่ะฉันยอม <laughs> ฉันยอมในที่นี้ ไม่ได้แบบไปต่อยแล้วแพ้เขา <laughs> ยอม หนีซะ หรือไม่ต้องยุ่งซะประมาณนี้ปล่อยเข้าไป ประมาณนี้แหละ
มีคำถามทางบ้านฝากถามมาเจ้าค่ะ คำถามก็คืออยากให้พระอาจารย์อธิบายลักษณะของการแยกรู้ ออกจากอารมณ์ แยกรู้ออกจากอารมณ์คนที่สามารถแยกรู้ออกจากอารมณ์ได้มีลักษณะอย่างไรมีสองคำถามค่ะ
อะไรว่าเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์นั่นแหละแยกรู้ออกจากอารมณ์ธาตุคือธาตุรู้ขันธ์ก็คือการทำงานของรูปนามนั่นแหละถ้าจะแยกได้อะ ภาวะจิตต้องตั้งมั่น <coughs> สมมติ เราภาวะเราเรียนรู้กับการเคลื่อนไหวเนี่ย พอเรายกมือหรือเดินจงกรม หรือดูลมก็ได้ เห็นความคิดเกิดขึ้นปั๊บ คนปกติมันไม่เห็นใช่ไหมล่ะมันก็ไหลไปไหลไปไหลไปพอเราเห็นปุ๊บพอเราเริ่มอยู่กับเนื้อเห็นปุ๊บ ให้เรากลับ ถ้าเราออกจากความคิดนั่นแหละออกมาอยู่กับภาวะรู้ ออกมาอยู่กับภาวะรู้ ออกมาอยู่กับภาวะรู้เนี่ยการออกมาแต่ละครั้งคือมันแยกภาวะรู้มันแยกออกมาจากความคิด ออกมาจากอารมณ์ต่างๆแล้วมาอยู่กับตัวเอง โดยใช้ฐานกายเป็นที่ยืนไม่ได้กดไว้กับกายนะ อยู่กับรู้พอเข้าใจว่าเราลองนั่งโยกตัวเองดูดิ ลองนั่งโยกตัวเองเห็นตัวเองโยกไหม เห็นตัวเองเคลื่อนไหวไหมให้อยู่กับภาวะเห็น ให้อยู่กับภาวะเห็นนี่นะไม่ใช่ว่าอยู่กับกายหรือกับการเคลื่อนไหวนะให้ยืนอยู่กับภาวะเห็นตรงนี้นี่คือว่าตัวรู้ไม่ใช่กายแล้วก็ไม่ใช่ความคิดไม่ใช่อารมณ์นี่มันจะแยกออกมาอยู่ตรงกลางระหว่างรูปและนามเขาเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์แยกธาตุรู้ออกมาจากขันธ์ขันธ์ก็คือ รูปนามที่มันเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเราก็ไปอยู่กับภาวะรู้นี้แต่ถ้าคนมันทำไม่เป็นมันจะ แยกปุ๊บกดไว้กับกายปั๊บ <laughs> อันนี้ก็ไม่เชิงอันนี้ก็ไม่ใช่ แต่ว่าแยกตรงนี้หมายถึงว่าอยู่กับภาวะรู้ ไม่มีตัวไม่มีตนด้วยสิ เนี่ยแยกออกมาแยกออกมาคือไม่ไหลไปกับอารมณ์ไม่ไหลกับความคิดพอเห็นปุ๊บออกมาเราไม่ได้รังเกียจหรือห้ามความคิดหรือห้ามอารมณ์แค่ออกมาเฉยๆแล้วมาอยู่กับภาวะรู้โดยการเห็น ถ้าจะให้รู้ว่ามันอยู่กับภาวะรู้ไหมอยู่กับปัจจุบันลองว่ามันเห็นกายอยู่ไหมเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ไหมมันไม่ได้ไปดูเต็มๆนะ แค่อาศัยเกาะโอ้ยังเห็นกายอยู่เพราะกายมันอยู่แค่ปัจจุบันเราจะได้รู้ว่าอ๋อช่วงนี้เรายังอยู่กับปัจจุบันอยู่ ยังไม่ได้ไหลถ้ามันเห็นกายอยู่แสดงว่ามันยังอยู่ปัจจุบันอยู่ พอเข้าใจไหม ไม่มีเจตนาเข้าไปกดกับกายนะแค่ชำเลืองหรือแค่แตะนิดๆยังเห็นกายอยู่เห็นกายอยู่แล้วก็เห็นความคิดอยู่เนี่ย มันเห็นทั้งสองฝั่งแต่ไอ้ตัวเห็นนี่ไม่ได้เข้าไปจมฝั่งใดฝั่งหนึ่งนี่เขาเรียกว่าแยกออกมา อยู่ตรงกลางระหว่างรูปและนามจะเห็นรูปธรรม นามธรรม อ้าว พอแจ่มแจ้งเนาะ อาตมาพูดง่ายแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของคำถามถ้ายังไม่เข้าใจสามารถ สอบถามหรือพิมพ์เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะหรือยกมือถามด้วยตนเองได้เลยนะคะเมื่อสักครู่เมื่อกี้คำถามเนี่ยมันมีอีกประเด็นเจ้าค่ะที่บอกว่าคนที่สามารถแยกรู้ออกจากอารมณ์ได้มีลักษณะอย่างไรเจ้าค่ะพระอาจารย์
มีลักษณะอย่างไรก็คือมีลักษณะที่ทุกข์น้อย <laughs> ทุกข์มันจะลดเร็วมันจะทุกข์ไม่นานมันจะไม่จมไปกับทุกข์ ดีไม่ดีคุณรู้หรือเปล่า มันไปแก้โรคซึมเศร้าได้ด้วยเพราะว่านี้นะโรคซึมเศร้าคือโรคจมนั่นแหละจมไปกับความคิดจมกับอารมณ์ทางลบนั่นแหละพอเราแยกออกมาปุ๊บภาวะที่จมไปมันตื่นออกมามันแยกธาตุออกมา โรคซึมเศร้าหาย โรคทุกข์มากหายโรคนอนไม่หลับหายโรคคิดมากหาย <laughs> มันไม่จมไปกับทุกข์นานประมาณนี้มันจะมีลักษณะนี้มันจะไม่จมกับความคิดนานไม่จมกับความน้อยใจนานไม่จมกับความโกรธนานมันรู้เท่าทันเร็วขึ้นออกเร็วขึ้น ประมาณนี้
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์ มีมาหนึ่งคำถามเจ้าค่ะ จากในไลฟ์ค่ะ ขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบาย สภาวะว่างในแบบสุญญตา ไม่ใช่ว่างในแบบ ฌานเจ้าค่ะ
สุญญตาคืออะไรอ่ะ ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนใช่ไหม ว่างตรงนี้อ่ะหมายถึงมันไม่ไปจับ เอาธาตุขันธ์นี่มาเป็นตัวมันอีก ธาตุรู้ตัวเนี้ย มันไม่ไปจับเอาฝั่งรูปฝั่งนาม มันเลยว่าง อธิบายยังไงดีอ่ะ <laughs> มันว่างคือมันไปจับนั่นแหละมันปล่อยนั่นแหละ อันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นนาม มันปล่อยอย่างเงี้ยเนี่ยมันว่างมันไม่ไปจับนั่นแหละคือว่างสุญญตาว่างไปยึดหมายความเป็นว่างจากการไปยึดหมายเอารูปนามเนี่ยมาเป็นฉัน มันไม่ใช่ว่างแบบอากาศอย่างนี้ มาว่างจากนั่งอยู่เนี่ย เป็นผ้าลบเนี่ย <laughs> ความคิดทั้งหลายอ่ะเป็นฉันเนี่ย ว่างประมาณนี้ไม่ยึดไม่ไปจับเอาธาตุขันธ์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของธาตุขันธ์ยังมีอยู่ ขันธ์ห้ายังมีอยู่ แต่ว่าเจ้าของธาตุขันธ์นั้นหายไป ท่านก็เรียกว่าไม่มีอุปทานในขันธ์นี่แหละคำว่าสุญญตา จบ
พระอาจารย์คะ แล้วถ้าจะอธิบายให้ทางผู้ถามเข้าใจอะค่ะว่าสุญญตาแล้วว่างแบบฌานเป็นยังไงเจ้าคะ
ว่างแบบฌานต้องอาศัยอามิสไม่ได้อาศัยปัญญาไม่ได้เกิดด้วยปัญญา ฌานต้องอาศัยอามิส ต้องอาศัยการกระทำ ต้องอาศัยอารมณ์ แต่ถ้าสร้างแบบสุญญตาทิ้งอารมณ์ <laughs> ทิ้งการยึดหมายอารมณ์ไม่ได้จับอารมณ์แต่ว่าว่างแบบฌานเนี่ยต้องทำอารมณ์ ต้องมีการ ทำขึ้นมาก่อน ต้องมีเหตุมีปัจจัยอยู่เหนือเหตุปัจจัยไม่ได้ต้องประกอบเหตุปัจจัยต้อง ยังตกอยู่ในใต้กฎของไตรลักษณ์อยู่ ว่างชนิดนี้แต่ถ้าว่างที่แบบสุญญตา จะไม่ตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์อีกแล้ว ไม่รู้เขาจะเข้าใจอาตมาหรือเปล่านะ ประมาณนี้ แล้วคนที่ถามอ่ะภาวนาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าไม่ภาวนาก็ไม่เข้าใจนะ
ท่านน่าจะภาวนานะคะเพราะท่านยังติดตามมาฟังแล้วก็มาร่วมสนทนาธรรมเจ้าค่ะ ก็ตอนนี้
ว่าง
เจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เอาแค่นี้นะเอาแค่นี้ละ น่าจะรู้เรื่องแล้วนะแต่มาก็พูดง่ายแล้วนะพูดมากไปบางทีวนไปวนมาความคิดมาก เหตุผลเยอะกัน เมาทำอีกไม่ใช่ว่าเข้าใจทำกับเมาทำกันเอง เมาทำกับมัวแต่ไปทำกันเองไม่ได้เคยวะละเคยวางอะไรสักอย่างมัวแต่ไปทำกันอยู่นั่นแหละไม่เคยวางทำได้เลย เอาแค่นี้แหละใกล้เวลาจะหมดแล้ว
อ่ะ สุดท้ายค่ะหน้าท่านเดิมค่ะเรื่องสุญญตาท่าน สอบถามมาว่าแล้วคนทั่วไป สามารถเห็นว่างแบบสุญญตาได้ไหมเจ้าคะ
ไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอก มันเป็นเนื้อเดียวกันอลุดอลุดเลยล่ะ ไม่มีทางเห็นเพราะตาไหนเพราะตาไม่เคยเปิด ตามันหลับตาอยู่ มันหลับตาอยู่ไม่เห็นหรอก แต่สัมผัสนะแต่มีนะ สัมผัสทุกลมหายใจทุกสัมผัสทุก มีชีวิตอยู่สัมผัสได้หมดล่ะ แต่ไม่รู้จัก เพราะมันมีอยู่ของที่นี้ไม่ได้เคยสร้างขึ้นมาเราไม่เคยสร้างสุญญตาขึ้นมาของสุญญตามีอยู่เรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยสุญญตานี่ก็มีอยู่ เขาเป็นของเขาอย่างนั้นนิพพานมีอยู่ นิพพานมีอยู่ แต่คนที่จะไปรู้ไปเห็นเท่านั้นแหละมันไม่มี มีแต่คนโลกโลกไปเห็นแต่เรื่องโลกโลกดีอ่ะ เห็นความไม่มีอ่ะไม่เคยเห็นความไม่มีอ่ะเห็นแต่สิ่งที่มีแต่ความไม่มีไม่เคยเห็นกันเพราะความไม่มีไม่เคยปรากฏต้องสัมผัสเอา ประมาณนี้
ขอโอกาสน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายอยู่ในไลฟ์เจ้าค่ะ เรียนสอบถามว่าถ้าปฏิบัติจนรู้สึกว่าทุกข์น้อย เห็นแล้วปล่อยได้เร็วแต่ยังรู้สึกว่ายังไม่เห็นทุกข์อริยสัจขอคำแนะนำครับ
ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยเดี๋ยวเห็นเอง ไม่มีทางลัด มีแต่ทางตรงดูเข้าไปตรงๆดูเข้าไปตรงๆคุณอยากรู้อะไรอยากเห็นอะไรอ่ะ คุณก็เอาตัวเองอ่ะ เข้าไปเรียนรู้กับสิ่งนั้น คุณอยากเป็นหมออ่ะ คุณไปไถนาคุณจะเป็นหมอไหมอ่ะ อยากเป็นหมอก็ต้องเข้าไปวิทยาลัยหมอให้ ไปเรียนรู้เรื่องนี้เหมือนกัน คุณอยากเห็นสิ่งพวกนี้คุณกลับมาดูสิ่งพวกนี้สิ่งพวกนี้มีอยู่ที่ไหน มันมีอยู่กายกับใจเรานี่แหละ อยู่กับตัวเรานี่แหละ กลับมาดูตัวเองบ่อยๆ กลับมาดูรูปดูนาม ทั้งรูปก็มี ทั้งนามก็มี คุณดูทั้งนั้นแหละ ดูเข้าไปเถอะ เดี๋ยวเขาปรากฏให้เห็นเองอ่ะ เมื่อจิตตั้งมั่นอยู่ ย่อมรู้ธรรมตามความเป็นจริง คุณเอาภาวะจิตเนี่ย ให้มีคุณภาพ ทำยังไงให้จิตมีคุณภาพ คือกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวบ่อยๆ ที่ท่านว่ารู้สึกตัวก็ว่า จิตตั้งมั่นก็ว่า มีสติก็ว่า ทำภาวะนี้ให้เขาเข้มแข็ง เมื่อเขาตั้งมั่น นั่งอยู่ตรงเนี้ย ลืมตาอย่างเนี้ย มันก็เห็น แต่ถ้าไม่ให้ <laughs> แต่ถ้าวิ่งไปนู่นหรือวิ่งไปนี่ มันก็ไม่เห็น วิ่งไปธรรมะตรงนู้น วิ่งเอาธรรมะตรงนี้ ธรรมะอยู่กับตัวเนี่ย มันก็ไม่เห็นนะ กลับมาดูตัวเองบ่อยๆ อยู่กับตัวเองบ่อยๆ อยู่กับตัวเองบ่อยๆ เดี๋ยวเห็นเอง นะ อาตมาตอบได้แค่นี้แหละ อาตมาก็ทำแค่นี้แหละ อาตมาเลยไม่ตอบอย่างอื่น เราก็ทำแค่นี้แหละ